พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและถ้วยรางวัลการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 1 รอบชิงชนะเลิศสำหรับโรงเรียนและวิทยาลัยอาชีวศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษาพร้อมด้วยคณะองคมนตรีผู้ดูแลโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาทั้ง 153 แห่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานำความรู้พื้นฐานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนไปต่อยอดการศึกษาในด้านที่แต่ละคนสนใจต่อไปได้ มีนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น 222 ทีมและผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศ 24 ทีม ทั้งนี้มูลนิธิโครงการกองทุนการศึกษาเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาช่วยพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนที่ขาดแคลน มีประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีรับสนองพระราชดำรินับตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน วันนี้นายปรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านผาถ้ำกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 345 ตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ พร้อมทั้งเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนและรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ ในช่วงบ่ายไปที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดสถานีโกวิทปัญญาตรง 2 บ้านและเพใหม่ โอกาสนี้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ปฏิบัติงานและเสื้อกันหนาวให้แก่เด็กในพื้นที่โครงการ จากนั้นรับฟังสรุปการดำเนินงานของ 4 สถานีได้แก่สถานีสหัสบุญญาวิวัฒน์ 1 บ้านห้วยน้ำเย็นสถานีสหัสบุญญาวิวัฒน์ 2 บ้านทีนามูสถานีโกวิทปัญญาตรง 1 บ้านแสมไทยและสถานีโกวิทปัญญาตรง 2 บ้านละเพใหม่ เยี่ยมชมกิจกรรมอาทิบ่อเลี้ยงกบโรงเรือนเพาะเห็ดและร่วมปล่อยพันธุ์ปลา โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอทำการเกษตรปัจจุบันสามารถรักษาสภาพป่าให้สมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างกลมกลืนและยั่งยืนต่อไป วันนี้นายจรัญธดากรรณสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 1/2567 ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากพื้นที่ดำเนินการ 2 อำเภออาทิการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยการส่งเสริมอาชีพภาคการเกษตรการทดสอบพันธุ์พืชทางเลือกเพื่อส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตรอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปผลไม้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มลดความเสียหายจากการขนย้ายผลผลิตสด ด้านสิ่งแวดล้อม ในปี 2567 มีแผนปลูกป่าแบบวนเกษตรเพิ่มอีก 100 ไร่เพิ่มพื้นที่ปลูกกาแฟรวมทั้งปลูกป่าให้สีเพื่อให้กลุ่มหัตถกรรมปกาเกยอได้ใช้ประโยชน์จากสีธรรมชาติในการย้อมผ้า ในช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมร่วมกับคณะทำงานอาสาสมัครของมูลนิธิโครงการหลวงประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจมหาวิทยาลัยและภาคเอกชนส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานในพระราชประสงค์ช่วง 5 ทศวรรษจากโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ในปี 2512 จนสามารถช่วยชาวเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาสาสมัครเหล่านี้ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษาช่วยติดตามและประเมินการทำงานของส่วนงานต่างๆเพื่อต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชนให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยช่วยเหลือและให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่อำเภอเสนาจำนวน 1,000 ชุดเยี่ยมให้กำลังใจและเยี่ยมหน่วยงานที่มาสนับสนุนจากแจกน้ำดื่มมอบเวชภัณฑ์ยารักษาโรคน้ำกัดเท้าจากการย่ำน้ำหรือแช่น้ำเป็นเวลานาน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่บ้านได้รับผลกระทบบริเวณริมแม่น้ำน้อยจำนวน 10 หลังคาเรือนการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อำเภอเสนาได้รับผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2566 จำนวน 12 ตำบล 91 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 5,464 ครัวเรือน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ